นะฮะทางด้านของน้องต้าวหยอง
อืม
หลายท่านน่าจะรู้จักกันดีถ้าใครได้ติดตามเนี่ยนะฮะก็คือคณะระเบียบวาทศิลป์ซึ่งหลังๆดังมากและรู้สึกไปเล่นภาพยนตร์ของคุณพจน์อานนท์
วงดนตรีระเบียบวาทศิลป์ ใช่ค่ะ ใช่ๆนี่ภาพของน้องต้าวหยองนะคะ แล้วน้องก็กำลังดังเลย ปรากฏว่าล่าสุดเจ้าตัวบอกว่าผมกับคุณพ่อติดโควิด ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลกางเกงน้ำเงิน
ต้าวหยองคือคนคนนี้นะฮะไม่ใช่กางเกงแดงอ้าวเปลี่ยนภาพไปอีกแล้วเนี่ยนะฮะ
<laughs>
ดูข้อความก่อนนะฮะเป็นยังไงบ้างฝ้าย
ต้าวหยองกับคุณพ่อติดโควิดนะครับ ตอนนี้คุณพ่อกับน้องรักษาตัวที่ขอนแก่นแล้วปลอดภัยหายห่วงได้อันนี้คือเจ้าตัวอยู่ต่างจังหวัดก็เลยมีเตียงค่ะ
นี่ แล้วล่าสุดนะฮะเราได้วิดีโอคอลคุยกับพ่อบุญธรรมใช่ไหมก็คือคุณพ่อภักดีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็น้องต้าวหยองเห็นบอกอันนี้น่าสนใจหน่อยไหมฮะต้าวหยองคือคนซ้ายนี่คือคุณพ่อประเด็นคือคุณผู้ชมฮะไม่รู้ว่ารับเชื้อจากไหนเพราะว่าเอาจริงเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้ไปอัดรายการตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมไปทำฟันแล้วกลับไข้ขึ้น
แล้วก็ตัวน้องด้วยอืม นะ ค่ะ ใช่ กลับบ้านอืม
เลยเดาไม่ถูกเลยฮะว่าไปโดนเชื้อมาได้ยังไงลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ
ปกติครับ ไม่มีอาการอะไรเลยครับ
อ๋อ อุณหภูมิไม่ได้มีไข้ไม่ได้ร้อนไม่ได้ตัวร้อนอะไรอย่างนี้เลย
ปกติครับ
อุณหภูมิก็ปกติเลยเนาะ เจ็บคอมีเสมหะอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มีครับ
ก็มีเจ็บแต่วันแรกๆใช่ไหม
ใช่ครับ มีเจ็บตั้งแต่เริ่มอาการ
วันที่สี่ วันที่สี่ตอนเย็นครับ